ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวน ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อย ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยนะครับอย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสาร ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านอย่าเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่ สถานีแหลมตะโนด สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะขอบคุณครับ